ฮะสำนักงานไหนน่ะ คือหลายแท้ หืมหอมแท้ดอกไม้นี่
ระวังเหยียบพักเด้อมันหลายพวด เอ้ยยาวดีครับ
สวัสดีค่ะนาชาติ
เฮ้ย บ่ได้เห็นกันสิว้า
ยัง
ตายแล้ว แล้ว
ทำไปทำไป ก็นึกว่าสำนักงานไหนที่แท้ก็สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬา จังหวัดมหาสารคามของเรานี่เอง โอ้ยค่อยกันนึกว่าผู้ใด
ขยันจังเลย
ขยันจังเลย ไม่มีสำนักงาน
วันนี้สำนักงาน จังเลย
ยัง ไม่ สองมือไม่ช่วย โอ้ยพี่รู้ว่าจะกวาดเร็ว
อย่าทะเลาะกัน เอ้า
บางคนเจ็บมากจนแล้วนะ
ที่มาหอดเร็ว
วันเดี๋ยวพี่เกษียณนะ พี่เกษียณนะพี่จะกลับมาถามดูว่าตลับเมตร ผอซื้อไว้
เทป
50 เมตรยังอยู่ไหม มีใครเอาไปทำก่อสร้างที่บ้าน
โอ้อีก2 ปีเราเกษียณ คุณลองไว้รับผิดชอบรอนมั้ยเนี่ย
โอ้มันเลือดหลายตลับเมตรเนี่ยหายได้จังไหน
งานเก่าเลยครับ
มาตรฐานมากอ่ะ
กาเก่าเลยมั้ย
การแล้วเยอะแหละครับแต่แข้งแล้วหมดนี่
โอ้แต่เขาก็ไม่มีไปจัดระดับประเทศเนอะ
ระดับเกียรติไม่ได้เกียรติ เขาเป็นเจ้าภาพเกียรติแต่ไม่ได้เกียรติ แล้วเกียรติแล้วยอดเยี่ยมแล้วคือกัน มันทีเดียวเป็นมือ ก็ได้ นี่ไม่ใช่ผักครับไม่ใช่ผัก งานสบาย
เขาเก็บอยู่ไหมอ่ะ ใจจะตายแล้วมีคน
เขาบอกว่ากวดแล้ว
เขามากวาดกองไว้ให้เพื่อนมาเก็บเอง
เยอะเนาะ